สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาหาของป่ากันเนาะค่ะเนาะมาหาเก็บผักป่ามาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังกันเนาะค่ะเนาะป้าไปย่างเบิ่งกันเลยจ้าข้างชายคลองย่างเบิ่งนำลูกสาวหล่าค่ะคุณ บรรยากาศดีดีอากาศก็ดีจ้ะ บรรยากาศสุดยอด อ่า พี่น้องลูกสาวหล่าสิพามาเก็บอันผักกระถินฝรั่งจ้ะนี่มาเบิ่งนำกันนี่จ้ะ ยอดกำลังอวลวงงามๆเลยจ้า กำลังกินแซ่บ นี่จ้ะมันก็สิเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ ดอกก็สิเป็นสีม่วงๆ นี่จ้ะ เอาไปกินกะลาบกะป่นแซ่บแซ่บจ้ะคือผักกระถินบ้านเฮาเลยจ้ะนี่ เบิ่งจ้านี่ ลูกสาวหลากินแล้วจ้ะ แซ่บหลายบ่ต้องมีดอกนี่ล่ะแฮ่งแต่แซ่บ นี่ แจ่วป่นเนาะพี่น้อง กินกะลาบหมูลาบไก่แซ่บเมิดเบิ่งปุ้ย กำลังอ่อนๆ ผักป่าจ้ะพี่น้องอยากกินหยังก็เก็บกินได้หมด แต่อย่ากินหลายจ้ะ มันเป็นยาระบายอ่อนๆ งามอยู่ปื๊ด อันนี้แม่นบ่ต้องเบิ่งแม่น เอาจักกำหนึ่งจ้ะ อ่อนซ้อนจ้ะนี่อ่อนๆ ดูดอกมันด้วยจ้ะพี่น้องนี่ แดดอากาศก็ดีอันนี้แม่นบ่ แม่น ดูจ้ะพี่น้อง อ่อนๆเป็นตาแซ่บคือหยังนี่จ้ะ กินแล้วแซ่บ ลูกสาวหล่าไปกินกับอ่ำ พี่ติ๋มแซ่บนัวครัวยายติ๋มเพิ่นพากินเนาะจ้ะ อู้ยกินกะลาบหมูแซ่บคัก ม่วนใส่ม่วนใส่รสชาติก็คือกฐินบ้านเฮาเป๊ะเลยจ้ะ เดี๋ยวลูกสาวหล่าสิไปลาบกิน เนี่ยดอกมันก็สิเป็นม่วงๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ เด็ดเอาเด็ดเอา เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ อยู่เป็นแปลนดุดเอาง่ายๆดงผักติ้วจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งยอดอ่อนๆงามๆเนี่ย เบิ่งเด้อจ้าลูกสาวหลาสิหัก นี่ โอ้ยอ่อนซ่อนพี่ติ๋มเอ้ย อ่อนคักจ้ะเบิ่ง ลูกสาวหลาซิมเบิ่งจนอัน กามเจ็บกามจ้ะมันสม <laughs> นี่ งามคักงามแน่ นี่จ้า เบิ่งว่ะ บ่อึดแต่ผักปลากินจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ อืม นี่ บ่อึดอยู่บ่อึดกินว่าแต่มัน อืมเบิ่งจ้ะนี่อันนี้สูงแล้วมีดอกแล้วเนาะจ้ะนี่ นี่จะดอก หักเอาเลย เบิ่ง มาขี่จักรยานเล่นจ้ะมื้อนี้ กับยายติ๋ม <laughs> มาพอ พอดงผักติ๋วอ่อนซ้อนค่ะโอ้ยเก็บเอาเก็บเอาเบิ่งนี่ <laughs> ดีใจก็ได้ทอง โอ้ยเบิ่งจ้ะ อืม นี่ เบิ่งจ้ะ หัก เป็นกำจะหักเอาแป๊บเดียว นี่ อืม อันนี้บ่แมนเด้อจ้ะสิคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นคู่แฝดเด้อจ้ะนี่มันบ่แมน อันนี้จังแมนดูใบจ้ะมันสิแตกต่างกันนี่ ใบนี้สิเป็นม่อนๆเหลี่ยมๆเรียวๆใบนี้สิเป็นหยาๆอืมเบิ่งจ้ะ หักเอา อ่อนๆเป็นกอๆงาม พี่ติ๋มหลายบ่เฮ้ย
หลาย
เบิ่งหักเอาหักเอาเบิ่ง เด็ดเอาอยู่ปัวปัว
แป้นเออเติร์ดอยู่
แป้นเอเติด
<laughs> แป้นเออเติร์ดอีกแล้ว
อือฮึ
พี่น่ะมาเบิ่งพี่พี่น้อง หลายหลาย
ปุ่นแม่นเหมือนจะสั้นสักหลากอยู่เนาะพี่เนาะโอ้ย
กำลังออกดอก มาสาคนนี้แกได้หนิ
มาสากว่านี่แก
โอ้ย แมนเบิดเลยอันนั้นกำลังซ้อนมาทันเป็นดอกเอาไม่แท้
อือฮึ แม่นหมดจ้ะนี่ อืม
ถ้ามันแก่ก็ได้กินหมองเดียวดอกมันแล้วบาดนี้
นี่
เพราะว่าดอกมันจะกินได้
อืม นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง นี่จ้ะ เป็นกอเป็นกออ่อนๆ โอ้ยอ่อนซ้อนจ้ะ เจอดงผักติ๋วโอ้ยลูกสาวหลาก็ยายติ๋มมาพอดงผักติ๋วอ่อนซ้อน โอ้ยปุ่นน่ะ ไป
ป้าถูกกำลังทอด
ไปต่อ โอ้ยแม่นเมื่อจ้ะนี่
เอามาเอาอีกแล้ว ต้องทำมือเขามาเอาบ่
มา
เนาะ
แม่นมาจ้ะยายติ๋ม โอ้ยพี่น้อง ถือใจ ถือใจม่วนหลายเฮ้ย
มองนี้เก็บซอยกัน
แก เฮาสิต้องแบกอีกสี่ไม้เด้พี่ เฮาต้องย่างอีกสี่ไม้เฮาก็สิบ่ได้แบกถุงผักติ๋วจนหลัง คดหลังงอติป้าไปซะก่อน
ไป ไป
บรรยากาศงามแห้งจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ ดอกไม้อ่อนซ้อนเนาะดอกฟันสิงโตเบิ่งโอ้ยขาวสวย แบ็คกราวด์ก็เป็นสีม่วงพุ่นจ้ะ พี่ติ๋มเข้ามาในแฟม <laughs> งามไรจ้ะพุ่นโอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อนจ้ะงามหลายพุ่นอ่ะ
เอ้ยสวยงาม
งามเนาะลมพัดแล้วก็ปลิวสบาย
อืม ลมพัดปลิวสวัสดสวัยเลยนะคะสวยงามค่ะ
งามค่ะ
จอดจักรยาน ถ่ายเบิงวิวพี่น้อง <laughs> สามียายติ๋มยืนรอยืนรอยืนท่า
สามีติ๋มอยู่
<laughs> วิวงามพี่น้องเอ้ยจอดจักรยานไว้แองแม่งเห็นปลาเขาสาลีงามก็เลยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ติ๋ม งามค่ะโอ้ยเนาะ มันซ่อน เบิ่ง ไปขี่จักรยานกันค่ะ
ปั่นจักรยานจ้าพี่น้อง
ปั่นจักรยานออกกำลังกาย
พี่น้องลูกสาวหล่ากับยายติ๋มพากันเก็บผักติ้วได้แล้ว ยายติ๋มกับสิเมื่อด้วยจ้าบัดที่นี้อันปั่นจักรยานเมื่ออีกจ้าปั่นกลับแล้วก็ปั่นปั่นมาแล้วก็ปั่นกลับนะคะ ป้าไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกันค่ะ
เต็มถุงเลยจ้ะพี่น้องเข้ากลับแล้วจ้า
กลับบ้าน ผักเข้าเต็มถุงเลยพี่น้องให้ลูกสาวหล่าถือจ้าไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่น้องต้มพวงไข่ใส่ผักติ้วที่เฮาไปเก็บมากระแสบโนพ่อยายติ๋มจ้า มาเบิ้งนี่ เป็นตาแสบคัก ว้าวสมอำลำลูกสาวหลาซิมแล้วก็หิวข้าวอื้อหือ นี่จ้ามากินนำกันจ้า ผักติ้วที่เฮาไปเก็บมา มีเลือดเลือดไก่นำจ้านี่ ว้าว เป็นตาแสบ อืม ซิม
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยสมแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยมากินนำลูกสาวหลากับยายติ๋มเด้อนี่ ปาดปาด ต้มพวงไข่ มาจ้ะไปกินนำกัน